สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนอมีดค่ะ มีดใช้งานนะคะทำมาจาก เหล็กรถ เหล็กสปริงรถนะคะ เหล็กสปริงรถเรานำมาทำมีดใช้งานกันค่ะ มาดูเล่มแรกนะคะ วันนี้มีทั้งหมด8เล่มค่ะ มีเหล็กสปริงอยู่5เล่มนะคะ มาดูเล่มแรกกันเลยค่ะ เป็นมีดพกเล็กนะคะเหล็กสปริง ใบกว้างนะคะ1 นิ้ว 3 หุนค่ะ ใบยาว7 นิ้ว 6 หุนสันหนา4 มิลนะคะ เล่มที่1ด้ามจับก็ประมาณ5 นิ้วค่ะ ใช้แล่ได้ใช้ซอยหั่นทำกับข้าวได้นะคะ พกพาติดตัวค่ะ เป็นมีดพกเล็ก คมมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มที่2นะคะ ใบกว้าง1 นิ้ว 3 หุน ใบยาว7 นิ้ว 4 หุน สันหนา4 มิลนะคะ เหมาะสำหรับพกพาติดตัวไว้ทำกับข้าวเข้าป่า ไม่ว่าจะเป็นซอยแล่ได้ค่ะ เหล็กสปริงแข็งแรงนะคะ ความคมนี่ก็คมมาก ว้าว เล็กกระทัดรัดค่ะ ต่อไปเล่ม3ค่ะ เล่ม3 1 นิ้ว 3 หุนนะคะ ใบยาว7 นิ้ว 3 หุนสันหนา4 มิลค่ะ รัดปลอกสแตนเลสนะคะ เล็กๆพกพาง่ายค่ะ น้ำหนักเบา ความคมนี่ริบ คมมากเลยค่ะ เล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3เป็นสปริงเล็กนะคะ สปริงมีดพกเล็กเล่มละ500 บาทนะคะ แถมฝัก PVC ส่งฟรีค่ะ ต่อไปสปริงเล่มที่4เป็น ยาวหน่อยนะคะ เล่มที่4ใบกว้างนะคะ1 นิ้ว 3 หุนค่ะ ใบยาว10 นิ้วนะคะ สันหนา7 มิลค่ะ ด้ามก็5 ถึง 6 นิ้ว <coughs> เล่มนี้ยาว ฟันได้นะคะ เข้าครัวได้ค่ะ ความคมนี่ก็หวานหวานไม่แพ้กันเลยค่ะ ว้าว เล่มที่5นะคะ สปริงเล่มที่5ใบกว้าง1 นิ้ว 3 หุน ใบยาว10 นิ้ว 2 หุน สันหนา7 มิลค่ะ ฟันไม้ได้นะคะใช้ในครัวเรือน แหลมปิด คมหวานมากค่ะ หวานหวาน เล่มที่4เล่มที่5นะคะ ปกติเล่มนี้ขายอยู่ที่750 บาทค่ะแต่วันนี้ให้ราคา700 บาทนะคะแถมฝัก PVC ส่งฟรีค่ะ ต่อไปสปริงมีเล่มที่1ถึงเล่มที่5นะคะ เล่มที่6 7 8นี่จะเป็นเหล็กแหนบค่ะ เหล็กแหนบทรงอีเน็บนะคะ ใบกว้าง2นิ้วค่ะใบยาว10นิ้ว4หุนสันหนา8มิลนะคะน้ำหนักอยู่ที่500กรัมค่ะเล่มนี้ ด้ามจับ5-6นิ้วนะคะ เหล็กแหนบเล่มนี้น้ำหนักดีค่ะใช้ฟันไม้ใหญ่ได้นะคะคมเหมือนกันค่ะคมมาก น้ำหนักดีทรงสวยค่ะ ลมแรงมากเลย ว้ายลม คมหวานชวาบ โอเคต่อไปเล่มที่7นะคะ เหล็กแหนบเล่มที่7ใบกว้าง2นิ้วค่ะ ใบยาว11นิ้ว2หุนสันหนาเล่มนี้สันหนา9มิลนะคะ สันหนามากเลยค่ะเล่มนี้ ทรงสวยค่ะ ฟันไม้ได้นะคะฟันไม้ได้ เข้าครัวได้พกพาเข้าป่าได้ คมหวานมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่8เล่มที่8เล่มใหญ่นะคะใบกว้าง2นิ้วค่ะใบยาว12นิ้วนะคะสันหนา8มิลค่ะน้ำหนักเล่มนี้550กรัมนะคะ เล่มนี้ยาวสุดค่ะ ทรงสวยนะคะ เหล็กแหนบมีทั้งหมด3เล่มนะคะเล่ม5เล่ม6 7 8นะคะเป็นเหล็กแหนบนะคะ การันตีความคมทุกเล่มเลยนะคะ เหล็กแหนบ3เล่มนะคะเล่มละ700บาทค่ะแถมฝัก PVC ทุกเล่มนะคะส่งฟรีให้ด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะคะเป็น จอบค่ะ ลมแรงมาก เป็นจอบนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 1,100 กรัมค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจจอบนะคะ ติดต่อได้นะคะ ที่ 062 950 7582 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ จอบนี่ก็คมไม่แพ้กับมีดเลยค่ะ ว้าว ว้าว มีแต่ลมไม่มีฝนนะคะ จังหวัดแพร่ ร้อนมาก แห่นางแมว2 วันและฝนยังไม่ตกเลยค่ะ จอบคมมากค่ะ ชวบ จอบนี่คมไม่แพ้มีดเลยนะคะ จอบเล่มละ 500 บาทส่งฟรีนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ 062 950 7582 หรือแอดไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดมาทั้งหมด 8 เล่มกับจอบ สนใจทักแอดไลน์ได้เลยค่ะ วันนี้แม่ค้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ